ซินเจียยู่อีซินนี้ฮวดไช้
ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้
สวัสดีค่ะ หนิงศิราพรที่ปรึกษาการขายฟอร์ดขอนแก่นสหชัยสาขามิตรภาพค่ะ
สวัสดีครับผมออฟวีรพัฒน์นะครับผมเป็นที่ปรึกษาการขายฟอร์ดสหชัยสาขามิตรภาพเช่นเดียวกันครับผม ในช่วงเทศกาลตรุษจีนนี้นะครับผมทางฟอร์ดสหชัยสาขามิตรภาพของเรานะครับผม
ค่ะ
จะมีกิจกรรมดีๆนะครับผมที่จะเกิดขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับผม
ค่ะ
เป็นกิจกรรมอะไรครับน้องหนิง
เป็นชื่อกิจกรรมนะคะฟอร์ดสหชัยตรุษจีน SUPER เฮงค่ะ
ครับผมเริ่มวันที่เท่าไหร่ครับผมตัวนี้
กิจกรรมของเรานะคะ เริ่มวันที่ 5 และ 6 กุมภาพันธ์ 2564 ค่ะ เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกานะคะ
สำหรับกิจกรรมดีๆนะครับผมที่จะเกิดขึ้นนะครับผมในงานนะครับผมเรามีกิจกรรมอะไรให้กับลูกค้าที่น่ารักทุกท่านบ้างครับผม
ค่ะสำหรับลูกค้าสนใจทดลองขับ เพียงลูกค้าลงทะเบียนร่วมทดลองขับกับทางเรา ลูกค้ารับทันที Gift Voucher เซ็นทรัล200 บาทค่ะ
สำหรับลูกค้านะครับผมที่เข้ามาทำเรื่องจองภายในงานนะครับผมวันที่ 5 ที่ 6 นี้นะครับผมเรามีโปรโมชั่นพิเศษให้กับลูกค้าถึง3เฮงนะครับผม
ค่ะเฮงที่ 1 นะคะ ลูกค้ารับทันทีค่ะ ชุดแก้วกาแฟสหชัยนะคะ
เฮงที่2นะครับผมวันรับรถนะครับผมเรามีอั่งเปาให้ลูกค้านะครับผมรับพร้อมรถไปเลยมูลค่า 10,000 บาท
เฮงที่ 3 นะคะ ลูกค้ามีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลทองคำมูลค่า 100,000 บาท ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจรถยนต์ฟอร์ดนะคะ ลูกค้าสามารถติดต่อสอบถามที่โชว์รูมฟอร์ดขอนแก่นสหชัยสาขามิตรภาพ หรือเบอร์ติดต่อด้านบนได้เลยนะคะ
แล้วเจอในวันงานนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย